สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยาก Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังรับชมรายการ OverclockZoneTV นะครับ อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่นะครับ วันนี้ผมก็มีสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกได้เลยว่า บิดาทุกสถาบันเลยสำหรับชื่อรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า ไม่เล่นดีกว่านะครับ ก็ เป็นปกติเดียวปกตินะครับ ลักษณะเมื่อกี้เหมือนออกแนวไป present หน้าชั้นเรียนเก่งๆนิดนึงนะครับ ก็วันนี้มีสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ร้อนแรงที่สุดของยุคนี้นะครับ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับ ASUS ZenFone นะครับ ทีนี้เนี่ยที่อยู่ในมือเราเนี่ยหลายๆคนสงสัยแล้วก็เห็นตัวเลขว่ามันเป็น ZenFone 4 นะครับ เกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะ ZenFone 4 มันวางขายไปตั้งนานแล้ว วางขายไปก่อนใครเพื่อนเลย ไม่ว่าจะเป็น 4 5 6 4 มาก่อนเลย 2,990 บาทนะครับ จะเอามารีวิวทำไม ผมบอกได้เลยนะฮะว่าใครที่ถือตัวนั้นอยู่เนี่ย พูดได้คำเดียวเลยว่าตอนนี้เนี่ย ตกรุ่นแล้ว เพราะว่ามีตัวใหม่มาแล้ว นะครับแพ็กเกจอาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็น ZenFone 4.5 หน้าจอจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นขึ้นมาอีกจุด5ก็คือ 4.5 นั่นแหละ จะวนทำไมนะครับ รูปทรงก็ยังเหมือนเดิม ดีไซน์อย่างเดิม เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็มาดูกันเพื่อเป็นการชี้ชัด ก็นิ้วมันหนีบอยู่ มันก็ดึงไม่ออกสิ ดึงออกมานะครับ กล่องด้านในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีสมาร์ทโฟนวางอยู่ แล้วก็ดึงตัวสมาร์ทโฟนออกมาก่อน ปึ๊บ ทีนี้เรามาดู bundle นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้ดู ZenFone 5 กันไปเนี่ย ในกล่องเนี่ยมันไม่ได้มีตัวหูฟังหรือ Small Talk มาให้ ก็เลยกลายเป็น Talk of the Town ว่า เอ๊ะ ตัว ZenFone 5 เนี่ยจริงๆแถมตัว Small Talk มาให้หรือเปล่า จริงๆมีนะครับ ตัวที่เราได้รับมาตัวนั้นมันกล่องมันมาไม่ครบจริงๆนะครับ ทีนี้ตัวที่มากับเราวันนี้นะครับ ก็มีหูฟัง Small Talk มานะครับ เป็นแบบ in ear พร้อมด้วยจุกยาง 3 ไซส์ อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟ นะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กแบบขากลม ขาแบบนี้มันจะหลวมต่อปลั๊กบ้านเรา อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นสาย connector นะครับเป็นหัว USB แล้วก็ Micro USB นะครับสำหรับเชื่อมต่อโอนถ่ายข้อมูล Data ต่างๆของเครื่อง แล้วก็รวมไปถึงการใช้สำหรับชาร์จไฟหรือชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ตัวสายเนี่ยจะมีคนพูดถึงกันนะครับสำหรับในวงคนที่ใช้ ZenFone บอกว่าตัวสาย USB เนี่ยถ้าเป็น ZenFone มันต้องแน่นแล้วก็ดึงออกยากนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเขานะครับ โอเค เก็บก่อน ทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่อง ปึ๊บ ก็แพ็กเกจที่ห่อมาอย่างดีนะครับ ตัวเครื่องที่เราได้รับก็จะเป็นสีดำ นะฮะด้านหน้าเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็จะห่อหุ้มมาด้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็เขียนว่า ZenFone 4 นะครับ แล้วก็มีโลโก้บอกถึงฟีเจอร์นิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ความละเอียดของกล้องนะครับ ตัวหน้าตา UI ASUS UI นะครับ ตัว Dual SIM Card แล้วก็หน้าจอเป็นGorilla Glass 3 นะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็ดึงเครื่องออกมานะครับ ก็จะเห็นหน้าจอ นะครับ ด้านหน้าขอบสีดำนะครับ จอขนาด 4.5 นิ้วนะฮะ 4.5 นิ้ว แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีโลโก้ ASUS อยู่นะครับ กล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 0.3 เมกะพิกเซล แล้วก็มีลำโพงสำหรับสนทนานะครับสำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะมีปุ่ม back ปุ่ม Home หน้าเมนูนะครับ แล้วก็ปุ่มที่ เช็คว่าเราเข้าแอปไหนล่าสุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยดีไซน์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทาง ZenFone ที่เป็นเงาเงานะครับ แล้วก็ คือ ASUS เนี่ยเขาจะใช้ลักษณะอย่างนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว ZenBook นะฮะ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน ทีนี้ขยับมาดูด้านข้างนะครับ พอด้านข้างเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากตัว ZenFone 4 นิดนึงนะครับ ตัว ZenFone 4.5 เนี่ยด้านข้างก็จะมีปุ่มนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยมีปุ่มเปิดปิด power on off นะครับ ล็อกสกรีนหน้าจอ แล้วก็ volume up down เพิ่มลดเสียงนะครับ ด้านบนก็จะมี 3.5 มิลลิเมตรสำหรับหูฟังหรือ ตัว small talk นะครับ ด้านซ้ายไม่มีอะไรมาให้นะครับ โล่งเลยนะครับ ทีนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัว ช่องของ Micro USB สำหรับชาร์จไฟแล้วก็ เชื่อมต่อข้อมูลนะครับ เชื่อมต่อ Data ต่างๆ แล้วก็ผ่านสายนี้นะครับ แล้วก็จะแตกต่างจากตัวสีนิดนึงก็คือ ตัวช่องตรงนี้เนี่ยของ4เนี่ยจะอยู่ด้านข้าง ไม่ได้อยู่ด้านล่างของตัวนี้นะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันนิดนึง ทีนี้ด้านหลังนะครับ ฝาหลังที่ตัวนี้นะครับได้ที่เราได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้าน ฝาจะเป็นพลาสติกนะครับ สามารถเปิดออกได้ แล้วก็มีโลโก้ Intel Inside อยู่ด้านล่าง ZenFone รวมไปถึงมีลำโพงนะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลย ขยับมาด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีกล้องนะครับ กล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ LED flash นะครับรวมไปถึงมีโลโก้ ASUS ทีนี้นะครับฝาหลังสามารถเปิดได้อย่างที่บอกนะครับ วิธีเปิดก็ไม่ยากนะครับ เหมือนกับตัว ZenFone ตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีร่องไว้สำหรับใช้เล็บหรือใช้ส่วนแข็ง งัดขึ้นมานะครับ ใครมีอะไรแข็งกว่าเล็บก็สามารถใช้งานงัดได้เหมือนกัน นะครับ ด้านในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ก็ดีไซน์จะเหมือนกับตัว ZenFone 5 เลยนะครับ ซึ่งตัว ZenFone 4 เนี่ยแบตเตอรี่จะสามารถถอดออกได้ ถ้าใครซื้อช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการให้แบตเตอรี่มาถึง 2 ก้อน เพราะว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะใหญ่กว่าขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าความจุจะอยู่ที่ 1,750 มิลลิแอมป์นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นตัวรองรับซิมการ์ดนะครับ ก็เป็น Dual SIM นะครับใส่ได้ 2 ซิมนะครับ แล้วก็ด้านบนบริเวณช่องด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น ช่องสำหรับเสียบ micro SD card นะครับสำหรับเพิ่มความจุเข้าไปสำหรับในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยวัสดุด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นGorilla Glass 3 นะครับ หน้าจอก็จะเป็นจอ IPS นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 480 นะครับ 480 แล้วก็สีสันนี่ค่อนข้างจะสดใส สีสันสดใสซับซ่านะฮะสับไปรุ่นนะฮะสาวเสียนะครับ หน้าตา UI นี่นะครับก็เป็นASUS UI นะครับนี่หน้าตาก็เป็นลักษณะอย่างนี้อ้าวกดมั่วเลย คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ใครอยากรู้สเปคก็ไปซื้อกัน ล้อเล่นนะครับ ดูก่อนได้นะครับ ดูก่อนซื้อนะครับ ชิมก่อนปรุงมาดูกัน เอาละครับ ทีนี้ในส่วนของสเปคนะครับ สเปคก็คร่าวๆนะครับ โมเดล ASUS นะครับ Android ที่ให้มาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน KitKat นะครับ 4.4.2 นะครับ แล้วก็ตัว CPU เนี่ยจะเป็น Intel Atom นะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ก็จะเป็นตัว Z2520 นะครับ 1.2 GHz นะครับ ทีนี้ตัวกราฟิกการ์ดหรือการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น Power VR นะครับ 544 MP2 นะครับ Resolution ก็อย่างที่บอก 480 x 854 นะครับ แรมที่ให้มานะฮะ ตัวนี้จะเป็น1 กิกนะครับ หน่วยความจำหรือหน่วยความจุภายในเนี่ยจะอยู่ที่8กิกนะฮะตัวนี้ นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้เราลองทดสอบกันดูนะครับ ผมก็ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่าน Antutu Benchmark นะครับ พร้อมกับตัวสเปคเมื่อสักครู่นี้ก็ดูผ่าน Antutu นะครับ ผลคะแนนที่ออกมานะฮะนี่เลยเขาบอกว่า good job งานดีนะฮะก็บอกว่าคะแนนเนี่ยอยู่ที่ 15,928 คะแนนระดับนี้กับสมาร์ทโฟนในราคาประมาณนี้เนี่ยผมว่า คุ้มค่าได้ละนะครับ ไม่งั้นเขาคงไม่ได้ฉายาว่า ZenFone บิดาทุกสถาบันนะครับ เป็นไงครับ เห็นคะแนนกันไปแล้วนะครับ 15,000 กว่าๆนะครับ เรารออะไรนะครับ ก็เล่นเกมสินะครับ ตามสไตล์ของเรานะฮะชัวร์อยู่แล้วแก๊งอยู่แล้วเราอะ ผมว่าถ้าคุณใช้เครื่องในเกรดระดับเนี้ย ลองโหลดมาเล่นดูนะครับมันก็แสดงให้เห็นอยู่พอสมควรนะครับ นี่ มันก็มีกระตุกกระตุกหน่วงๆให้เห็นนิดนึง ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เพลินเพลินเพลินไปหน่อย ก็ได้เห็นกันไปนะครับสีนี่ค่อนข้างที่จะสดนะครับแล้วก็เสียงดังกระหึ่มแต่ว่าจะมีนิดนึงก็คือเวลาทัชสกรีนเนี่ยจะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับมีนิดนึง คือเราต้องสั่งก่อนที่มันจะเคลื่อนไหวนะครับนิดหน่อยนะฮะ ทีนี้ไปลองอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดูวิดีโอดูภาพยนตร์ดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube เพื่อเราจะลองในส่วนของความละเอียดของภาพแล้วก็การรับสัญญาณของ เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi เพราะว่าเราใช้ไวเลสนะฮะก็ลองดูนะครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับก็หลังจากที่เราได้ดูหนังกันไปหลายๆในหลายๆตอน บัตรฟรีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งหลังๆนี่ชักจะไม่ได้ก็ไม่ดูกันไปดู OverclockZoneTV ดีกว่า ไปดูกันเลยนะครับ
นะครับดีไซน์ด้านหน้าค่อนข้างที่จะดูหรูหรานิดนึงนะครับด้านหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับฝาหลังสามารถถอดออกได้นะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอ 5 นิ้วนะครับขนาด HD 1280x720p นะครับด้านบนครับก็จะมีกล้องหน้านะครับกล้องหน้าในความละเอียด 1.9 เมกะพิกเซลนะครับขยับลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเมนูควบคุมการทำงานต่างๆปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มแอปที่เราเคยเข้าไปก่อนหน้านี้นะครับ พอมาด้านล่างนี้นะครับดีไซน์จะเป็นเหมือนกับ
โอเค นะฮะน่าจะเพียงพอนะ
นะครับก็
ได้เห็นถึงความชัด
ตระกูลเดียวกันนะครับ
นะครับของจอ
มาดูด้านข้างนะครับตัวเครื่องจะค่อนข้างมีความบาง
นะครับแล้วก็สีสันที่แสดงออกมาในค่อนข้างที่จะสดใสเลยทีเดียวนะฮะทีนี้พอเวลาเราดูวิดีโอเนี่ยเรื่องของเสียงมันจะลดลงไปนิดนึงนะครับอ่ะ
นะครับความบางมากนะฮะนี่
ทีนี้ เห็น ในส่วนของวิดีโอแล้วก็เล่นเกมกันไปแล้วอีกจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งก็คือกล้องนะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับโดยใช้กล้องนะครับโดยใช้นะครับใช้อะไรนะฮะโดยใช้กล้องนะครับเดี๋ยวลองถ่าย slot machine เราถ่ายให้ดูสักรูปหนึ่งนะครับ ที่เขาว่าเด็ดนะฮะ โอเค ทีนี้โหมดไว้ทุกโหมดไว้ทุกลองดูสีขาวดำว่ามันจะทำได้ดีขนาดไหนนะ ปึ๊บโชว์
เมื่อกี้นะครับทุกคนได้เห็นเป็นภาพนิ่งกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ลองดูโหมดในส่วนของวิดีโอกันสักหน่อยนะครับ ว่าภาพจะออกมาลักษณะค่อนข้างที่จะโอเคไหมนะครับ กับกล้องความละเอียด8ล้าน แล้วก็เดี๋ยวโชว์เมนบอร์ดกับหน้าผม ก็คือเมนบอร์ดจะเป็นสีดำส้มนะครับ ก็มิติโลกอ่ะตัวเนี้ยนะครับที่ก็เป็นคุกกี้ ก็มาลองดูลองถ่ายวิดีโอดูนะครับ ว่าจะโอเคไหมครับลองดูกัน
ครับผมก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ เครื่องแรงแล้วก็ราคาไม่แรงตามนะครับราคาเนี่ยโอ้โหจับต้องง่ายสบายๆนะครับจริงๆเนี่ยเห็นผลคะแนนหมื่นกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยราคาก็หมื่นกว่าเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยราคาสบายๆแล้วก็สิ่งที่อัพเพิ่มเข้ามาจากตัว ZenFone 4 ก็คือหน้าจอนะครับเป็น 4.5 นิ้วแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็กล้องหลังเพิ่มเป็น 8 ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่กำลังมองหา ZenFone อยู่แล้วก็สเปคตัว 4 เนี่ย มันน่าจะไม่ถึงคุณอยากได้ให้มันเพิ่มเข้ามาแต่ว่าใช้ไม่ถึง 5 ก็ตัวนี้เข้ามาตอบโจทย์ของคุณแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ